กฐินน่ะหัวใจสำคัญอยู่ที่ผ้าจีวร กฐินะทุสสจีวรัง แปลว่าผ้าจีวรที่ใช้ทำเป็นผ้ากฐิน มีจีวรหนึ่งผืนมีเจ้าภาพ มีพระจำพรรษาครบห้ารูปวัดนั้นรับกฐินได้แล้ว แต่เดี๋ยวนี้เมื่อพูดถึงกฐินเราก็พูดถึง เงินเป็นหลัก เราต้องจับประเด็นให้ชัดว่ากฐินหมายถึงผ้าจีวร แล้วเงินนั้นเป็นบริวารกฐินได้ก็ดีไม่มีก็ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ จำให้ดีนะ ได้ก็ดีไม่มีก็ได้ แต่บางครั้งเราถือว่าต้องได้ถ้าไม่ได้ร้องไห้เลย มันสะท้อนภาวะด้อยการศึกษาของพระสงฆ์ ถ้าท่านมีการศึกษาดีนิดหนึ่งท่านจะทำอาการอย่างนั้นไม่ได้ ผิดวินัย ผิดจรรยามารยาทของพระสงฆ์ กฐินนั้นต้องเกิดจากแรงบันดาลใจของพุทธบริษัทญาติโยมอยากไปถวายเองถ้าพระไปทำเล่กระเทให้โยมไปทอดกฐินอย่างนั้น ภาษาวินัยเขาเรียกกฐินดอก ผิดวินัย แล้วโยมก็ไม่รู้เรื่องเห็นพระร้องไห้โอนให้เลยสามสิบล้าน ทั้งประเทศไม่มีใครท้วงใครเลยเห็นไหม เนี่ย ความรู้วิปริต ปัญญาวิปริตศรัทธาวิปริตและพฤติกรรมก็วิปริต อันนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งของสังคม ชาวพุทธเราที่ อาตมาภาพอยากตั้งเป็นข้อสังเกต ว่า มันมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นนะเราไม่ควรจะปล่อยปละละเลยหรอก แล้วเราจะแก้ยังไงอ่ะ ดีที่สุด ปฏิรูปการศึกษาของพระเราให้ดีที่สุด ปฏิรูปการศึกษาของพระสงฆ์นี่แหละดีที่สุดเลย และปฏิรูปได้ทันทีด้วยนะ ทำยังไงอ่ะ โยมทั้งหลายเนี่ยถ้าเห็นว่าเอ๊ะพระหนุ่มเณรน้อยเราเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้ อยากจะปฏิรูปท่านจังเลยไม่ต้องไปด่าท่านนะ เมื่อวานอ่านข่าวเนี่ยเห็นพระอุ้มบาตรเดินบิณฑบาตผ่านบ้านหลังหนึ่งโยมเอาน้ำฉีดพระ อย่างนี้ก็มีนะโยมนะอย่างนี้ก็มีนะ เอาน้ำฉีดพระนะ แท้ที่จริงถ้าเราเห็นว่าหลวงพ่อ หลวงพี่หลวงปู่หลวงตาหลวงน้อง ท่านไม่มีความรู้อย่าไปด่าท่าน การด่าการกล่าวโทษไม่ช่วยอะไร การถวายความรู้ท่าน เห็นอกเห็นใจท่านที่ได้รับการศึกษาอบรมยังไม่ดีพอแล้วเปลี่ยนเมตตานั้นเป็นกรุณาหาวิธีช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน จะดีมาก เมื่อครั้งอาตมาภาพเป็นสามเณร อยู่ต่างจังหวัด ทุกเช้าที่อาตมาภาพไปบิณฑบาต อาตมาภาพจะต้องเดินผ่านร้านหนังสืออยู่ร้านหนึ่ง โยมแม่ที่เป็นเจ้าของร้านหนังสือ นอกจากตักบาตรด้วยข้าวปลาอาหารแล้ว โยมแม่จะตักบาตรด้วยหนังสือพิมพ์วันละสามฉบับเสมอ โยมแม่ไม่รู้หรอกว่าหนังสือพิมพ์ที่โยมแม่ถวายเช้าละสามฉบับนั้นน่ะมันจะทำให้สามเณรน้อยรูปหนึ่ง มีความรู้รอบตัว ดังนั้นทุกเช้าที่อาตมาภาพเดินผ่านหน้าร้านหนังสือของโยมแม่นอกจากโยมแม่จะตักบาตรด้วยข้าวปลาอาหารตามปกติแล้ว เมื่อปิดฝาบาตรท่านจะวางหนังสือพิมพ์เช้าละสามฉบับ อาตมาภาพเอาหนังสือพิมพ์นั่นแหละกลับมา พอมาถึงวัดปุ๊บ ไม่รีบฉันเลยนะ เอาบาตรวางก่อน อาหารกายไว้ก่อนฉันอาหารสมองก่อน เป็นอย่างนี้ ทุกเช้า ต่อมา อาตมาภาพก็รับนิตยสารรายสัปดาห์มาอ่านเพิ่มอีก เห็นไหม รายวันได้อ่านวันละต้องสามฉบับจากที่โยมแม่ตักบาตร พอวันเสาร์วันอาทิตย์มีนิตยสารอีกสองฉบับ <coughs> เป็นนิตยสารวิเคราะห์ข่าวรายสัปดาห์เราก็รับมาอ่านเองอีก เนี่ย คือการถวายความรู้ สัพพะทานังธรรมทานังชินาติ การถวายความรู้ก็คือ ธรรมทานนั่นแหละเป็นเลิศยิ่งกว่าทานทั้งปวงเพราะอะไรให้ปัญญาแก่คน เมื่อครั้งหลวงพ่อพุทธทาสยังเป็นพระนมรุ่นใหม่ไฟแรงนะ เจ้าคุณลัดพลีธรรมประคัน ซึ่ง เป็นกัลยาณมิตรหมายเลขหนึ่งของสวนโมก ท่านเป็นหนุ่มนักเรียนนอก ที่มาก่อนหน้าท่านอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์แค่ไม่นาน เจ้าคุณลัดพลีธรรมประคันเนี่ยอยากให้ท่านพุทธทาสเก่งภาษาอังกฤษ เพราะมองเห็นการไกลว่าถ้าพระหนุ่มเณรน้อย เก่งภาษาอังกฤษ ก็จะได้กุญแจไขไปสู่ขุมคลังแห่งความรู้ที่อยู่ในภาษาต่างประเทศ จะทำยังไงอ่ะ ท่านพุทธทาสจะเก่งภาษาอังกฤษ เวลาไปต่างประเทศ หรือเวลาสั่งซื้อหนังสือดีๆมาที่เป็นภาษาอังกฤษ เจ้าคุณลัดพลีธรรมประคันก็จะแปลสักนิดหน่อยสักสี่ห้าหน้า จากนั้นส่งไปถวายท่านพุทธทาสซึ่งเป็นพระหนุ่มที่สวนโมกชัยยานะ ที่สวนโมกที่ภูมิเรียงนะสวนโมกเก่า แล้วเขียนกำกับไว้ด้วยว่า กราบ ใต้เท้าด้วยความเคารพ เกล้ากระผมไปได้หนังสือดีมาเล่มหนึ่งแหมมีแก่ใจอยากแปลให้คนไทยได้อ่านเหลือเกิน แต่เวลาราชการ มันมีน้อย เลยลงมือแปลได้สี่ห้าหน้าส่งมาถวายท่านน่ะ ใต้เท้าแปลหน่อยนะนะ แปลนำทางให้ พอท่านพุทธทาสรับมาปุ๊บ ท่านก็คิดว่าแหมท่านเจ้าคุณท่านอุตส่าห์แปลให้เราแล้ว แปลต่อซะหน่อยนะ ท่านก็ทดลองแปล แปลไปแปลมาโยมทั้งหลาย การที่เราแปลหนังสือนี่คือโอกาสที่เราจะได้ เรียนรู้ความรู้ซึ่งอยู่เหนือภาษาไทยออกไป ใช่ไหม ผลลัพธ์คือท่านพุทธทาสมีความรู้กว้างขวางมาก และภาษาอังกฤษท่านดีมาก ดีถึงขนาดว่าคุยกับแขกบ้านแขกเมืองได้สบาย แล้วงานแปลของท่านอย่างสูตรของเว่ยหลางคำสอนของฮวงโปนี่ ท่านแปลออกมาแล้วไม่มีใครกล้าไปซ้ำสำนวนท่านเลยเพราะท่านแปลได้หมดจดงดงามจริงๆนี่คือกุศโลบายของคนสมัยก่อน ที่อยากให้พระหนุ่มเณรน้อยมีความรู้ แต่ว่าท่านไม่ด่านะ ท่านใช้วิธีไปอ้อมๆสุดท้ายด้วยวิธีการอย่างนี้ท่านพุทธทาสก็เก่งภาษาอังกฤษมาก ท่านใฝ่รู้ด้วยตนเองด้วยและมีกัลยาณมิตรคอยส่งเสริมด้วย ท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งอาตมาภาพเป็นเณรน้อยอยู่จังหวัดเชียงรายเนี่ยวันหนึ่งได้อ่าน หนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าพุทธทาสลิขิต เป็นรวมจดหมายที่ท่านพุทธทาสซึ่งเป็นพระนม เขียนไปหาสามเณรรูปหนึ่งซึ่งเดินตามพระโลกนาถพระชาวอิตาลีที่มาในเมืองไทยนะ และประกาศระดมพระหนุ่มเณรน้อยและชาวพุทธเดินจากไทยไปพม่าถึงอินเดีย คาราวานพระสงฆ์คราวนั้นสามเณรใจสิงห์ทั้งหลายไปกันหลายรูป นะ แต่ถึงอินเดียแล้วมีชื่อมีเสียงเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตกล่าวมาคือสามเณรกรุณากุศลาสาย ต่อมาลาสิกขาเป็นอาจารย์กรุณากุศลาสาย นักแปลเบอร์หนึ่งของไทยคนหนึ่ง ท่านทั้งหลาย แล้วสามเณรกรุณากุศลาสายเนี่ย มีจดหมายติดต่อมายังท่านพุทธทาสนับถือกันเป็นพี่กับน้องชายโดยธรรม ในจดหมายฉบับหนึ่งที่ท่านพุทธทาส มีไปถึงสามเณรกรุณากุศลาสาย เป็นจดหมายที่ทำให้อาตมาภาพประทับใจและ เปลี่ยนวิธีหาความรู้ของตัวเองด้วย จดหมายฉบับนั้นเป็นลายมือท่านพุทธทาสที่เขียนไปหา น้องชายโดยธรรม เป็นรายการสั่งซื้อหนังสือภาษาอังกฤษจากอินเดียมากกว่าสามสิบเล่ม เข้ามาอ่านในเมืองไทย ตัวท่านอยู่ในป่า แต่สั่งหนังสือจากเมืองนอกมาอ่าน อาตมาภาพได้เห็นร่องรอยนี้อาตมาภาพก็ค้นพบว่า คนที่จะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตนั้น ท่านเป็นหนอนหนังสือ ท่านพุทธทาสเขียนไว้ในจดหมายที่มีไปยังน้องชายท่านนะว่า ตอนนี้ผมกล้าพูดได้ว่าผมมีหนังสือมากกว่าของคนทั้งอำเภอเอามากองรวมกันเสียอีก เห็นไหม ความเป็นนักปราชญ์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เรื่องของบุญแต่ปางก่อน แต่มันเป็นเรื่องของการฝึกหัดพัฒนาตัวเอง มีร่องรอยให้เห็นอยู่ ทุกๆความสำเร็จย่อมทิ้งร่องรอย ฉะนั้นถ้าเราชาวพุทธทั้งหลายเห็นร่องรอยว่าคนคนหนึ่งพระรูปหนึ่งที่เป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาอย่างไรเนี่ยนะ ถ้าเราเห็นว่า พระสงฆ์รุ่นใหม่ไม่ค่อยมีความรู้เราเจริญรอยตามคนรุ่นครูบาอาจารย์ ถวายความรู้สิ ถวายความรู้ ถ้าพระหนุ่มเณรน้อยรุ่นใหม่มีความรู้แล้วนะ พระอาจารย์พูดได้เลยอะเครื่องรางของขลังเราไม่ต้องไปทำอะไรมันจะหมดบทบาทโดยอัตโนมัติ เราไม่เคยตั้งข้อสังเกตหรือ บ้านนี้เมืองนี้มีผู้วิเศษเยอะแยะ ตัดกรรมรู้กรรมสแกนกรรม เห็นในสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ถ้าเป็นฝรั่งเขาใช้คำว่า visionary คนมีวิสัยทัศน์ แต่ถ้าในบริบทสังคมไทยถ้าเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นมันนึกถึงช่องส่องผีนะ เห็น เห็นวิญญาณเห็นผีเนี่ย เราไม่คิดหรือ บ้านเมืองของเราขุนขลังขมังเวทก็เยอะ เทวาปาฏิหาริย์ก็เยอะ ผู้วิเศษก็เยอะ แล้วทำไมวิกฤตไม่ลด มันไม่ย้อนแย้งกันหรือ อันเนี้ยคือวิกฤตคุณภาพคน วิกฤตคุณภาพคนและวิกฤตคุณภาพของ ศาสนทายาทด้วย ดังนั้นอาตมาภาพคิดว่าการกล่าวโทษไม่ช่วยอะไร วิธีที่ดีที่สุดที่เราจะแก้วิกฤตในหมู่ปวงเราชาวพุทธคือ ทำยังไงก็ได้ส่งเสริมพระหนุ่มเณรน้อยของเราให้ได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดทั้งทางโลกและทางธรรม